เย้สวัสดีครับกันแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเคนตะคุงวันนี้จะมารีวิวของขวัญวันเกิดของมามี่ครับป๊าป๊าซื้อให้ ยังไม่ถึงวันเกิดเลยซื้อไว้ให้ก่อน เออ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 มา ฮะ ฮู หุยดูจะเป็นอะไรว้ายว้ายนี่ เฮ้ย นี่อยู่ในกล่องนี้ค่ะ อี เราจะมาเปิดกล่องกัน เปิดกล่องกัน ดูที่อะไร ของเซนทาโร่เปิดกล่องกันชี้ เฮ้ย ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับ เปิดกล่องกันนะ กล่องกันก่อนนะครับ ชึดชึดชึด เขย่า ไม่ กระดิกเลยอะ ชึดชึดชึด ชึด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  เฮ้ย เปิดไม่ออกเลย ลุ้นมาก เปิดยากด้วย ไอ ไหนบอกของแถม <laughs> นี่ มาแล้วนะคะ มาแล้ว ว้าว เป็นกล่องไดร์เป่าผมครับ นี่เลย นี่เลย ของเลอซาช่านะครับ เย้ วิเฮียอ้วนอย่าเพิ่งลูก นี่มาดูก่อน จะใช้ดีเปล่าใช้ดีเปล่า ชึด ไป เปิดไม่ออก ชึด นี่นะคะ ไดร์เป่าผมครับ อยากได้อยู่พอดีเลย รู้ใจ สีขาว เอ๊ะ นี่ครับ นี่เปลี่ยนหัวได้ด้วยนะ หัวใส่ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นแบบดูดนะคะ เหล็กดูด เนี่ยค่ะ อีกอันนี้ก็จะเป็นหัวเล็กนะ จริงๆอ่ะ คิดว่าป๊าป๊าน่าจะใช้เองมากกว่า เพราะป๊าป๊าใช้เซ็ตผม เนี่ย จริงๆซื้อมาให้แบบนี้หรือซื้อมาให้ตัวเองกันเนี่ยป๊าป๊าเนี่ย นี่นะคะ โอเค ขอบคุณครับ
ลองเทส
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเทสกันก่อนดีกว่านะว่าจะแรงแค่ไหน จริงๆตัวนี้มันน่าจะเป็นระบบที่เป็นความร้อนความเย็นได้ด้วยไหม
เทคโนโลยีใหม่ล่าสัตว์
นี่ค่ะ เปิดไฟเปิดยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงกดซ้ายกับบนกับล่าง
อุ้ยเฮียอ้วนไม่ต้องลูก
ก็กดพัดลมก่อนดิบนกับล่างพัดลมอ่ะ
ไหน ไหนอ่ะ
ต้องกดค้างไง
โหดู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  <laughs> โอ้โอ้ยดูคุณ
แรงไหม
นี่ไงนี่พัดลมเย็น นี่เย็นนะคะเฮ้ยพี่เคนตาเฮ้ย
สายยาวสามเมตรสายยาวมากสามเมตร
โอ้โห ดูดูคุณ
สามเมตรนะ
ดู โอ้ยอันนี้ อันนี้แบบลมเย็นนะคะ อันนี้ปรับ ปรับ
พัดลมมันมีสามตัว
อันนี้ดีลงแล้วฮะ ปรับได้สามระดับ เย็นมาก อันนี้คืออะไรเอ่ย
อุณหภูมิ
อันนี้คืออุณหภูมิ อันนี้อุณหภูมิ อันนี้ร้อน นี่นะคะอันนี้ความรีความเย็น
แรงมาก ความแรงความแรงลม
โอเค
นี่คือความร้อน
คืออันนี้คือ อันนี้เป็นความร้อน อันนี้เป็นความเย็น
พัดลม
อันนี้เป็นพัดลมนะคะเป่าร้อนเป่าเย็น
พัดลมคือปุ่มนี้
อันนี้คือ
พัดลมความเย็นไงความเย็น
อันนี้ปุ่มทำความเย็นค่ะ คือมินิกระทัดรัดดีพกพาไปสะดวกสบายมาก อุ๊ย ดีมาก
แรงไหม
แรงอะ แรงอยู่ดิ
ก็ซื้อไดสันแหละแต่ไดสันหมด ดูได้เลยครับ
เฮ้ย ไฟดูดเหรอ โอ้โห มันเป็นแบบ นี้นะคะ เนี่ย อ่ะ พัดใกล้ๆอ่ะ มันจะเหมือนแบบ เหมือนไฟไฟสถิตอ่ะ เอ้ย มันไฟช็อตอ่ะ
อืม
ตรงเนี้ย ใกล้ๆอ่ะ ดูดิ ลมแรงมาก แรงมาก
ไม่ลมมันเป็นลม